สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ เพจแอ๊ดดีท่อและเบาะรถไถซิ่งนะคะ by คมกริชเฮดเดอร์เทอร์โบค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ คอลั่นเหล็กนะคะ แล้วก็ปลายท่อมีพักไส้ นะคะ เดี๋ยวให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะมา ฟังเสียงกันนะคะ ค่ะเรากำลังถอดหม้อพักเดิมออกนะคะ จะใส่คอลั่นเหล็กของเราเข้าไปนะคะ ค่ะสำหรับคูโบต้าตระกูล L นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะทักกันเข้ามานะคะเพจแอ๊ดดี ท่อและเบาะรถไถซิ่งนะคะ 0858539275 ค่ะ 0858539275 นะคะสนใจทักกันเข้ามานะคะ ค่ะถอดหม้อพักเดิมออกแล้วนะคะทีนี้ก็จะใส่คอลั่นเหล็กของเราเข้าไปนะคะ คอลั่นเหล็กของแอ๊ดดีท่อและเบาะรถไถซิ่งเหล็กมีขนาดความหนา3 มิลนะคะ หนามาก บอกเลยค่ะว่าทนทานนะคะใช้นานจนลืมเลยล่ะค่ะ ค่ะปลายท่อมีพักไส้นะคะของเรานะคะตรงปลายขนาด2 นิ้วครึ่งนะคะตรงพักกลาง3 นิ้วนะคะ มีใยแก้วช่วยซับเสียงนะคะไม่ให้เสียงดังลั่นนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบเสียงดังนะคะ ค่ะชุดคอลั่นมีพักไส้นะคะชุดคอลั่นเหล็กปลายท่อมีพักไส้นะคะ เสียงไม่ดังมากจนเกินไปนะคะเสียงนุ่มๆนะคะ เสียงเพราะมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะทักกันเข้ามานะคะเพจแอ๊ดดีท่อและเบาะรถไถซิ่งนะคะ เจ๊ปิ๋มยินดีบริการนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ